จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครเพตรานฤมิตเป็นรายการต่อไปนะคะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้สติโลกัสมิชาคโรสติทำให้ตื่นตัวอยู่เสมอ
และปิดท้ายวันนี้ค่ะเป็นภาพทะเลหมอกยามเช้าและแสงแรกของวันสาดกระทบทะเลหมอกสีขาวท่ามกลางทิวเขาสลับซับซ้อนอุณหภูมิเย็นสบายอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสบนยอดดอยอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ